และใน session นี้นะคะ เราจะมาดูว่าถ้าเราต้องวางแผนการสื่อสารอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยเราจะทำยังไง ถ้าเราได้ดู session ที่แล้วนะคะ เราจะเห็นองค์ประกอบต่างๆของการสื่อสาร ใน session นี้เราจะเอาองค์ประกอบต่างๆ มาแยกส่วนแล้วเราจะบอกว่าถ้าเราจะต้องวางแผนการสื่อสารอย่างเป็นระบบเนี่ยเราจะทำอย่างไรค่ะ และเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้ทุกท่านนะคะ หยิบตารางวางแผนการสื่อสารซึ่งเป็นเอกสารแนบนะคะ มาดูคู่กับการคุยให้ฟังนะคะว่าในแต่ละส่วนในแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเราจะสามารถวางแผนการสื่อสารอย่างเป็นระบบได้อย่างไรค่ะ ทรายจะแบ่งแยกออกมานะคะ องค์ประกอบต่างๆออกมานะคะ ประมาณ ห้า องค์ประกอบง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเราจะวางแผนการสื่อสารนะคะ ให้เราเริ่มจากการระบุประเด็นและเป้าหมายยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ เป้าหมาย ห้า ประการนั้น อันที่สองค่ะ ผู้ส่งสารค่ะ การเลือกผู้ส่งสารที่ดีมีความสำคัญอย่างยิ่งจะเลือกยังไง อันที่สามค่ะ การวางโครงร่างของตัวเนื้อสารค่ะ อันที่สี่นะคะ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะคะ หรือผู้รับสารนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ การเลือกช่องทางที่เหมาะสมนะคะ วันนี้เราจะคุยกันสั้นๆ ห้า องค์ประกอบนี้ค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ คือการระบุประเด็นและเป้าหมายค่ะ เคยไหมคะที่ฟังใครสักคนหนึ่งพูด แล้วเราจับประเด็นไม่ได้ การสื่อสารที่ดี ถ้าเราเริ่มต้นจากการมีประเด็นหลัก มันจะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ประเด็นหลักคืออะไร คือหนึ่งประโยคที่รวบรวมความสำคัญของใจความทั้งหมดไว้ในหนึ่งประโยคนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะสื่อกับหัวหน้าเราว่า เฮ้เนี่ยเนี่ย user เนี่ยหนูผมไม่ไหว user ไม่บอก user บ่นบ่นบ่นไป หัวหน้าไม่รู้ค่ะว่าเราจะเอาอะไร แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นประเด็นหลัก พี่คะ วันนี้จะอยากจะบอกว่าถ้าเราลงทุนกับระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่วันนี้จะช่วยให้เราประหยัดเงินได้ในระยะยาวนะคะ ประเด็นหลักค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ คือเมื่อพูดแล้วอยากให้ใครทำอะไร ทำแล้วเขาจะได้อะไรที่เขาอยากได้ แค่นี้เลยค่ะ ประเด็นหลัก เมื่อเราได้ประเด็นหลักแล้ว ลำดับถัดไปคือเป้าหมายค่ะ เป้าหมาย ห้า ประการง่ายๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ถ้าเราต้องการให้คนเข้าใจค่ะ ต้องพูดให้เป็นรูปธรรมนะคะ ยกตัวอย่าง มีเรื่องราวให้เขาเห็นภาพ อาจจะมีการถาม มีการทวนซ้ำ นี่คือสื่อแล้วให้บรรลุเป้าหมายในแง่ของความเข้าใจ ถ้าเราต้องการสื่อเพื่อความบันเทิง เทคนิคของการสร้างความบันเทิงนั้น เขาบอกงี้เลยนะคะว่าถ้าเราจะพูดอะไรแล้วให้ขำ ให้เราพอส หยุดแป๊บหนึ่งสักสามวิ เพื่อให้คนตกตะกอนแล้วขำ บางคนเนี่ยยิงมุกรัวๆ แต่คนไม่ขำ เพราะเราไม่มีเวลาให้เขาหยุดคิด หรือการสื่อสารเพื่อความบันเทิงเนี่ยค่ะมันก็จะมีเทคนิคต่างๆของมันนะคะบันเทิงไม่จำเป็นต้องตลกนะคะแต่การใช้สุนทรียะการใช้เสียงเพลงการใช้ภาพมันก็ทำให้คนบันเทิงได้แต่ละอย่างมันมีศาสตร์ของมันเลยค่ะ เป้าหมายที่สามคือสื่อเพื่อความสัมพันธ์นะคะเป้าหมายที่สี่โน้มน้าวใจทำให้คนเชื่อเป้าหมายที่ห้าคือกระตุ้นพฤติกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่วางแผนการสื่อสารจะเห็นจากตารางนะคะเราจะเริ่มจากการระบุว่าเราจะพูดเรื่องอะไรแล้วเป้าหมายห้าประการเนี่ยติ๊กได้เลยค่ะว่าเราอ่ะเน้นช่องไหนบางครั้งการสื่อสารเนี่ยมันอาจจะมีเป้าหมายมากกว่าหนึ่งนะคะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะลองดูนะคะว่าอะไรคือเป้าหมายหลักในการสื่อสารในครั้งนั้นๆค่ะ ต่อจากนั้นนะคะพอเราได้เป้าหมายแล้วนะคะเป้าหมายมันจะมีเป้าหมายในภาพรวมกับเป้าหมายเชิงพฤติกรรมห้าตัวเมื่อกี้เราจะเรียกว่าเป้าหมายกว้างๆใหญ่ๆห้าตัวแต่ถัดมาเนี่ยเราจะต้องกรอกในตารางเลยนะคะว่าเป้าหมายเชิงพฤติกรรมเนี่ยค่ะง่ายๆค่ะเมื่อเราสื่อไปแล้วเราต้องการอะไรเช่นเมื่อกี้เนี้ยพี่ครับลงทุนกับระบบใหม่ นะคะภายในสิ้นเดือนนี้นะครับจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถประหยัดเงินได้ในระยะยาวนี่คือประเด็นหลัก เป้าหมายคือกระตุ้นพฤติกรรมค่ะ นะคะเสร็จแล้วเป้าหมายเชิงพฤติกรรมคือเมื่อสื่อสารแล้วหัวหน้าอนุมัติเงินให้เราซื้อระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่มูลค่า เอ็กซ์ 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 บาทภายในสิ้นเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราระบุเป้าหมายเชิงพฤติกรรมที่ชัดเจนนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพราะบางทีหัวหน้าเขาหันกลับมาถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ่นบ่นได้พี่ทำอะไรเอออันเนี้ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะคะถ้าจะให้ดีนะคะคิดไว้ก่อนว่าถ้ามีคนถามเราว่าพี่คะจะให้หนูทำอะไรพี่อยากได้อะไรคะเราต้องสามารถตอบได้อย่างวัดผลได้ตั้งเป้าแบบ สมาร์ทโก เลยค่ะ องค์ประกอบที่สองค่ะผู้ส่งสารมีคนหลายคนถามไซว่าอาจารย์คะแล้วมันจะมีอะไรที่ช่วยเราบรรลุเป้าหมายห้าประการนั้นได้บ้างคะบอกเลยค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือผู้ส่งสารค่ะผู้ส่งสารที่ดีเป็นยังไงมีสามนอค่ะเรียกว่าสามนออย่างนี้ก็ได้นะคะน่าเชื่อถือน่าสนใจแล้วก็เนื้อหาค่ะ นะคะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเตรียมวางแผนการสื่อสารอะไรเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบไปวางแผนที่เนื้อหาก่อนจริงๆแล้วนอที่สำคัญที่สุดคือผู้ส่งสารต้องน่าเชื่อถือค่ะ ความน่าเชื่อถือมีอยู่สี่ประเภทเราต้องเลือกผู้ส่งสารนะคะที่มีความน่าเชื่อถือเหมาะกับประเภทของเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อด้วย อย่างแรกเลยค่ะถ้าเราเป็นผู้สื่อสารคนนั้นเราจะมีวิธีการพูดอย่างไรคะให้เรามีความน่าเชื่อถือแบบที่หนึ่งหรือว่าดูเก่งค่ะอย่างแรกค่ะเราจะต้องใช้ verbal การใช้ภาษายกตัวอย่างเช่นการอ้างอิงสถิติตัวเลขงานวิจัยอ้างอิงหนังสืออ้างอิงคนที่เขาเก่งกว่าเราอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยน่าเชื่อถือในแบบที่หนึ่งแล้ว นอกจาก verbal แล้ว non verbal ค่ะ เช่นการสบตานะคะ การใช้ท่าประกอบ การใช้เสียงทุ้มต่ำ การใช้เสียงทุ้มต่ำจะทำให้เราดูเก่งกว่าการที่คนใช้เสียงสูงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเสียงก็มีผลนะคะ หรือการที่เรามีท่าประกอบเรื่องที่พูด ก็จะทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ยยิ่งดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ท่าต้อง firm นะคะ ท่าอ่อนๆไม่ได้ช่วยค่ะ นอกจากคำพูด นอกจากท่าทางแล้วนะคะ คุณสมบัติที่ดีก็ช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เราเคยทำมานะคะ การศึกษา Certificate ความรู้นะคะ ให้คนอื่นแนะนำเราจะดูเก่งกว่าการที่เราแนะนำตัวเอง ที่สำคัญกว่านั้นประสบการณ์ที่เราจะเอานำมาอ้างอิง หรือเรื่องราวที่เราจะนำมาอ้างอิงเนี่ยก็ต้องเหมาะสมนะคะ กับเรื่องราวที่เราจะพูดด้วยค่ะ ความน่าเชื่อถือแบบที่สองนะคะ trustworthiness หรือการที่จะพูดยังไงให้คนรู้สึกว่าเราอ่ะจริงใจ เพราะบางครั้งความเก่งเนี่ยไม่ได้สำคัญนะคะ เท่ากับความจริงใจค่ะ ถ้าอยากจะพูดให้คนรู้สึกว่าเราจริงใจนะคะ คือการพูดทั้งแง่บวกและแง่ลบของสิ่งที่เรากำลังจะพยายามโน้มน้าวใจเขา เช่นถ้าเราจะบอกว่าทำงานที่องค์กรเราดีที่สุดเลยนะ อาจจะพูดถึงข้อดีเยอะๆ ข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นข้อเสียที่เขารู้อยู่แล้ว เมื่อเวลาเราซื้อของเนาะ ถ้าคนขายพูดถึงข้อเสียเบาๆนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าคนขายคนนั้นนะเขาจริงใจมากขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องของการใช้ภาษาแล้ว อวัจนภาษาก็สำคัญมากค่ะ เวลาพูดเนี่ยสบตา สามถึงห้า วิกำลังดีนะคะ ถ้าสบตานานเกินไปอาจจะแปลว่าเรากำลังหลบซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้ หลีกเลี่ยงการกระพริบตาถี่ๆ การใช้เสียงทุ้มต่ำช่วยเราดูจริงใจมากขึ้นค่ะ ความน่าเชื่อถือแบบที่สามค่ะ คือบุคลิกค่ะ คือการที่คนรู้สึกว่าเขาชอบเราอะค่ะ คล้ายๆกับการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์เลยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราเคยไหมคะที่เรารู้สึกทำไมเราชอบพี่คนนี้จังเลยอะเขาพูดอะไรเราเชื่อหมดเลยอะถ้าเราอยากให้คนเขาเชื่อเราพอเขาชอบเรานะคะ บางครั้งเขาไม่ต้องมีเหตุผลใดๆเลยนะ เทคนิคง่ายๆคือเหมือนเดิมค่ะ เน้นความเหมือนแสดงความใส่ใจเลยค่ะ ความน่าเชื่อถือแบบที่สี่ คือความน่าเชื่อถือแบบสุดท้ายค่ะ เรียกว่า dynamism หรือความกระตือรือร้นค่ะ ถ้าวันนี้จะบอกว่าการสื่อสารที่ดีนั้น คือการใช้เสียงขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่มี pattern ถ้าเราพูดโดยใช้เสียง monotone แบบนี้ค่ะ คนจะ lose attention ไปเลยค่ะ วันนี้การใช้เสียงขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่มี pattern ใช้ภาษาที่เร้าใจใช้ adjective คำคุณศัพท์เก๋ๆนะคะ มันจะช่วยทำให้คนเนี่ยรู้สึกดึงดูด แล้วแปลกมากค่ะ คนที่ดูกระตือรือร้น โดยการใช้ท่าทางน้ำเสียงคำพูดเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเชื่อเรามากขึ้น จึงถือเป็นความน่าเชื่อถือแบบสุดท้ายค่ะ คือความกระตือรือร้นค่ะ องค์ประกอบที่สามค่ะ ที่จะทำให้การวางแผนการสื่อสารของเราเนี่ยนะคะ มันว้าวนะคะ คือตัวของเนื้อหาค่ะนะคะ การทำมีเนื้อหาที่ดีเนี่ยนะคะไซมักจะแบ่งการสร้างเนื้อหาออกเป็นสามส่วน คือเกริ่นนำเนื้อหาแล้วก็สรุปค่ะไซมักจะเริ่มจากการทำตัวเนื้อหาก่อนค่ะ เช่นเมื่อกี้เนี้ยที่เรามีประเด็นหลักว่า ลงทุนกับระบบใหม่ตอนนี้จะช่วยเราประหยัดเงินได้ในระยะยาว อันนี้คือประเด็นหลักนะคะ ทรายก็มักจะระดมสมองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราซื้อเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ ลงทุนกับระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ตอนนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้าง คิดมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราลองพยายามแบ่งหมวดหมู่ แล้วพอเราแบ่งหมวดหมู่ได้แล้ว พยายามจัดหมวดหมู่ให้เป็นคำที่จำง่าย ยกตัวอย่างเช่น พี่คะ ถ้าวันนี้เราเราลงทุนกับระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ จะทำให้เราได้ สาม S ค่ะ เช่น Save คือประหยัดเงิน Safety คือปลอดภัยทางด้าน Data และสุดท้ายนะคะทำให้เรา Success ค่ะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายขององค์กรได้อย่างไรเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ทรายจะใช้ตัว S ตัวสอะไรแบบนี้หรือหลายๆองค์กรเขาก็จะใช้คำที่เป็นคำว่า wisdom แล้วก็มีตัวย่อ W มาจากอะไร I มาจากอะไร S D O M นะคะเหล่านี้ก็จะช่วยให้คนจำเนื้อหาเราได้ง่ายขึ้นพอเราทำเนื้อหาเสร็จนะคะเราไปทำการเกริ่นนำค่ะการเกริ่นนำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะอย่างแรกเลยค่ะดึงดูดค่ะต้องทำให้เขารู้สึกว่า start with why เนาะทำไมฉันต้องฟังเธอด้วยในการเกริ่นนำเนี่ยค่ะเราอาจจะเกริ่นนำได้ด้วยสถิติตัวเลขคลิปวิดีโอภาพหรือคำคมที่จะทำให้คนรู้สึกโอ้โหน่าสนใจจังเลยต้องทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาต้องฟังเราคนสมัยนี้เด็กยุคดิจิตอลค่ะความสนใจสั้นมาก attention span สั้นมากต้องทำให้เขาสนใจดึงดูดเสร็จค่ะเราก็จะมาทำการพูดถึงประเด็นหลักให้เขารู้ว่าวันนี้จะพูดอะไรค่ะเช่นพี่คะถ้าเราลงทุนกับระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่วันนี้จะช่วยเราประหยัดเงินได้ในระยะยาวนะคะ พอเสร็จแล้วพี่รู้ไหมว่ามันประหยัดเงินน่ะในระยะยาวมันไม่ใช่ได้แค่ประหยัดเงินนะคะแต่เราจะได้ถึง สาม S ค่ะ preview เลยค่ะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้าง S ที่หนึ่ง Save ค่ะพี่ S ที่สอง Safety และ S ที่สาม Success ค่ะ พอเราเกริ่นนำเสร็จนะคะเราก็ไปที่ตัวเนื้อหาเลยค่ะซึ่งตัวเนื้อหาเมื่อกี้ยังจำได้อยู่ไหมคะ สาม S มีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ Save Safety แล้วก็ Success เวลาที่เราพูดถึงตัวเนื้อหาเนี่ยเราพูดแต่ละตัวใส่รายละเอียดใส่ evidence ค่ะเช่น Save บอกมาเลยค่ะว่า Save เนี่ยมัน Save ยังไงเราอาจจะใช้ evidence ที่เป็นสถิติตัวเลขเราอาจจะใช้นะคะเรื่องเล่าเราอาจจะใช้อู้อีกหลายเทคนิคเลยค่ะที่ทำให้เห็นว่าเนี่ยถ้าลงทุนกับระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่แล้วเนี่ยมันประหยัดได้อย่างไรบ้างอาจจะเป็นทั้งประหยัดเงินประหยัดเวลานะคะอันนี้ช่วยได้ต่อมาตัวที่สอง safety ใส่รายละเอียดสุดท้าย success success ยังไงนะคะเวลาทรายเรียงลำดับตัวเนื้อหาเนี่ยทรายมักจะเรียงลำดับจากอันที่สำคัญน้อยที่สุดแล้วไปจบที่มากสำคัญมากที่สุดนะคะเพราะว่ามันเหมือนเราดูหนังเนาะถ้าตอนแรกมันแบบมาบึมบัมบึมบัมสนุกสนานเลยตอนจบมันจะไม่ค่อยตื่นเต้นค่ะเพราะฉะนั้นทรายจะค่อยๆบิวบิวบิวมาจนถึงเรื่องสุดท้ายทำให้มันว้าว แล้วก็พอเราได้เนื้อหาเนาะเกริ่นนำเนื้อหาสรุปค่ะสรุปเนี่ยทรายแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะสรุปอันแรกค่ะทรายจะรีวิวค่ะบอกว่าเมื่อกี้เราพูดอะไรไปแล้วเพื่อให้คนกลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่งว่าอ๋อวันนี้ลงทุนนะทั้ง Save Safety แล้วก็ Success สุดท้ายกระชากใจค่ะ เคยดูรายการทีวี Direct หรือเวลาเขาขายของไหมคะ ตอนจบมันต้องว้าว แล้วต้องทำให้คนตัดสินใจ แล้วซื้อเลยเดี๋ยวนี้ ซื้อไอเดียก็ได้ ซื้อของก็ได้ หรือทำไงก็ได้ ให้เราบรรลุเป้าหมาย ภายในช่วงสรุปของเรานี่แหละค่ะ และนี่เลยค่ะ คือเทคนิคง่ายๆ ในการวางแผนเนื้อหาตัวสารค่ะ องค์ประกอบที่ สี่ ในการวางแผนการสื่อสารนะคะ คือการระบุและวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายค่ะ ในการระบุกลุ่มเป้าหมายอันนี้สำคัญมากเลยนะ บางทีอ่ะเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ทุกคนเห็นด้วยกับเรา แต่จริงๆแล้วในการสื่อสารเพื่อกระตุ้นพฤติกรรมใครก็แล้วแต่นะคะ เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่า hot button หรือปุ่มเด้ง ทีนี้เวลาเราเข้าไปในห้องประชุมเนี่ย อาจจะมีผู้บริหารหลายคนนั่งอยู่ แล้วปุ่มเด้งหรือสิ่งที่มันโดนใจเขาเนี่ยมันคนละปุ่มสองปุ่มเลยค่ะ เราต้องเริ่มจากการดูว่าอ่ะสแกนเลย ในห้องนี้ใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ แล้วผู้มีอำนาจตัดสินใจเขาฟังใคร เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพูดไม่ต้องเยอะค่ะ แต่เป็นสิ่งที่พูดแล้วซื้อเลย เช่นนะคะ ผู้บริหารเราเขามีปุ่มเด้งอะไร บางคนเน้นเรื่องของประหยัดเงิน บางคนปุ่มเด้งของเขาคือเรื่องของ quality บางคนบ้ายอ ปุ่มเด้งเนี่ยมันอาจจะมาจาก personality บางคนให้ความสำคัญกับเรื่องของความยุติธรรม นอกจาก personality แล้วจะเป็นเรื่องของ value ก็ได้ เป็นเรื่องของสิ่งที่เขาให้คุณค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหาปุ่มเด้งให้เจอค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่พูดให้มันโดนๆ หาปุ่มเด้งทำยังไง ลองดูค่ะ ในอดีตนะคะ เขาเนี่ยเวลาที่เราจะโน้มน้าวใจเขาอะเขาเด้งหรือว่าเขาแบบโอเคกับเรื่องอะไร เวลาพูดแค่นี้แล้วเขาโอเค ถามคนที่ใกล้ชิดกับเขาก็ได้นะคะ หรือว่าดูจากแผนกก็ได้นะ เช่นบัญชีนะคะ ชอบความถูกต้องเป๊ะๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะค่ะ แต่วิเคราะห์ให้ดีว่าใครเป็นผู้นำทางความคิด หรือเขาฟังใคร แล้วพูดให้มันโดนปุ่มเด้งของเขาเลยค่ะ และองค์ประกอบที่ ห้า ค่ะ คือองค์ประกอบทางด้านช่องทางการสื่อสาร ปัจจุบันนี้นะคะ เราเกิด information overload ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะส่งข้อมูลอะไรนะคะ ให้ส่งโดนๆเลยค่ะ ไปถึงช่องทางที่มันเข้าถึงคนที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆนะคะ แล้วเรื่องอะไรสำคัญนะคะ สื่ออย่างน้อย เจ็ด ครั้ง เจ็ด ช่องทาง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องส่ง เจ็ด ช่องทาง เจ็ด ครั้งนะคะนะคะเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญจริงๆนะคะ ปัจจุบันนี้มันมีช่องทางเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นอกจาก ไลน์ แล้วเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเรื่องเดียวกันเลยนะ ไปอยู่ใน Clubhouse เนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นไหมบางเรื่องเนี่ยใส่ไปใน Facebook องค์กร คนเริ่มไม่ค่อยดูแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางครั้งทำเป็นอินโฟกราฟิก แปะไว้ในห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ ดังนั้นนะคะเลือกช่องทางให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เลือกช่องทางที่มันกระชากใจ มันน่าประทับใจ มันแปลกนะคะ แล้วถ้าเนื้อหาเราดีเนี่ยมันจะช่วยเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการสื่อสารได้มากขึ้นค่ะ หลังจากเรียนรู้เรื่องนี้ไปแล้ว หวังว่าการสื่อสารของทุกๆท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ จะทำอะไรอย่าลืมนึกถึงองค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ อันแรกเลยค่ะ เป้าหมายในการสื่อสารของเราเพื่ออะไรคะ เมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วเทคนิคที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วพอเรามาดูนะคะ เทียบกับตารางวางแผนการสื่อสาร ได้เป้าหมายเสร็จแล้วนะคะ เราควรจะเลือกผู้ส่งสารให้เหมาะสมนะคะ กับเรื่องที่เราจะพูด ถ้าเราต้องพูดเองสร้างความน่าเชื่อถือให้เหมาะกับเนื้อหานั้นด้วยนะคะ ความน่าเชื่อถือมีอยู่สี่แบบค่ะ ต่อมาค่ะ พอเราได้เป้าหมายเนาะ ผู้ส่งสาร ตัวเนื้อสาร เกริ่นนำ เนื้อหาสรุปยังไงให้สั้น ปัจจุบันนี้นะคะ คนไม่ชอบฟังอะไรยาวๆค่ะทรายมักจะบอกให้นักศึกษาเนี่ยหรือว่าคนที่มาเรียนกับทรายเนี่ยวางแผนการสื่อสารให้จบภายใน ห้า นาที ไปทำให้ยาวง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ ตัวของผู้รับสารทำยังไงวิเคราะห์ค่ะ ว่าใครคือผู้นำทางความคิด หรือผู้นำทางความคิดเนี่ยฟังใคร แล้วต่อมานะคะ เราก็ต้องพูดสั้นๆ ให้มันโดน hot buttons ของเขา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลองเลือกช่องทางให้เหมาะสม แล้วเมื่อเราไปลองไปสื่อสารจริงแล้วเนี่ย ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะบรรลุทุกเป้าหมายของการสื่อสารด้วยการวางแผนการสื่อสารแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ